สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรม ProgressBar แบบเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ ให้เราไปที่โปรแกรม Visual Basic นะครับ 2008 หรือ 2010 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันคลิกไป ไปที่ไฟล์ครับ New Project Windows เลือก Windows Form Application เนี่ยครับ แล้วตั้งชื่อ ProgressBar นะครับ โอเค กดไปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับผม จะได้ตัวนี้นะครับ ให้เราดีไซน์ก่อน ชี้ค้างครับแป๊บนึงอ๋อได้แล้วครับ โอเค อย่างนี้นะครับ ดีไซน์โปรแกรมก่อนนะครับ แล้วให้เอา button มาหนึ่งตัวนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ button ก็ตั้งชื่อว่า start นะครับ start เปลี่ยนสีได้หมดนะครับ แล้วแต่ความคิดของคุณนะครับผม อันนี้ผมรีบนะครับ ประหยัดไฟล์หน่อย โอเค เอางี้ก็พอ แล้วแต่คุณจะแต่งไงก็ได้นะครับ แล้วเอา progress นะครับ progress bar ตรงนี้นะครับ มาวางไว้ โค้ดที่ผมจะให้วันนี้ท่านลองเอาไปดัดแปลงดูนะครับ เอาไปใช้กับอันอื่นนะครับ มันจะได้ผลนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่งนี่ก่อน โอเค ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวฟอร์มนะดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ครับ button ตัวเนี้ย ลืมให้ใส่ timer ด้วยนะครับ นี่ครับ timer ตัวนี้ใส่ไปเลยตรงไหนก็ได้ กลับไปที่ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ ให้ใส่โค้ดนี้ไปนะครับ ผมพิมพ์ช้าก็ไม่ต้องก็อย่าว่านะครับ timer dot enable เท่ากับ true โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้คลิก timer เดี๋ยวมันคลิก ให้ใส่ว่า if ถ้า พิมพ์ไปตามนี้นะครับผม เขียนไปด้วยกัน ผมจะอธิบายนะครับว่าโค้ดแต่ละตัวเป็นยังไง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากไม่ว่างเพราะติดเรียนนิดหน่อยนะครับ พิเศษ มันช่วงซัมเมอร์ร้อน ขี้เกียจนั่งเล่นเบื่อนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นอะไรเลย เล่นแต่ Facebook เสร็จแล้วนะครับ โค้ดเหล่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ให้ใส่ message นะครับ msg box หมายถึง message box นะครับ message box แล้วก็ คุณ อะไรประมาณนี้นะ อัปเดตเรียบร้อย แล้วแต่ตั้งอะไรก็ได้ ลองแสดงผลดูกดตัวเขียวๆเนี่ยครับ กด start start ไม่ติดนะครับ มีบั๊กนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน บั๊กตรงไหนเอ่ย อ๋อ เราลืมแสดงค่าตรงนี้นะครับ timer dot interval เนี่ย เท่ากับ1 แสดงค่า ลองดู ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับผม มีข้อผิดพลาดกันได้นะครับ อ๋อ ตรงนี้ครับ เราใส่เครื่องหมายผิดต้องใส่อันนี้ครับ ลองดูก่อนนะครับ อาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับ มาแล้ว มาแล้ว ลองดู ทึบ เรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อย ลองใหม่ได้นะครับ โอเค สามารถปรับได้นะครับ ยังไงก็ได้ ปรับเนี่ย ได้หมดนะครับ ลองปรับดู ไม่แสดงผลนะ ต้องปรับเป็น1เหมาะสมที่สุด นี่100นะครับ โอเค โค้ดนี้ก็คือ นี้นะครับ เครื่องหมายนี้แสดงค่ามัน เราเอาไปประยุกต์ได้นะ ประยุกต์ต่างๆได้ ดูเวลาก่อน โอเค 6 นาที โอเคนะครับผม เอาไปประยุกต์ แป๊บนึงนะครับ โอเค เป็นว่าสมมุตินะครับ ถ้าเกิดเรากด สตาร์ท แล้ว พอมันจบแล้วใช่ไหมครับ จะมีฟอร์ม ชูขึ้นมาโชว์นะครับ วิธีการทำยังไง เนี่ยแป๊บนึง ให้เรา add เดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะลืม โอเค ให้เรากดที่โปรเจกต์เนี้ย เมนูโปรเจกต์ add window form เนี่ย window form เนี่ย โอเค add เลย add แล้วนะครับ จะได้อันนี้ ให้เราใส่โค้ดแทรกตรงนี้นะครับ ไปก็ form two dot show ลองดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วเกิดจะให้ทำอันเนี้ย ให้ form 1เนี่ย ปิดทำยังไง มาดูกัน โอเค เราต้องใช้คำว่า form 1 dot hide มี dot hide มี dot hide พูดผิด ลองดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ สามารถประยุกต์กับสิ่งต่างๆได้นะครับ แล้วแต่ความคิดของท่าน ลองประยุกต์กับนี้ดู นี้วางไว้ตรงนี้ เชี่ยดื้อจังเลยอันนี้ เมื่อกี้ลืม รีดัสนะครับ อ๋อ อิสิก โอเค มี dot close นะครับ คือการปิดนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ